สวัสดีครับนะฮะ วันนี้นะครับลูกค้าจริงๆส่งมาหลายวันแล้วแหละ แต่วันนี้ผมเพิ่งจะ fitting แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ พร้อมที่จะประกอบนะครับ คืองานนี้เป็น เอ่อเขาเรียกยังไงอะเป็นงานย้ายนะครับ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยซื้อนะครับชุด นะ สไลด์กับเฟรมเนี่ยเป็นของน่าจะ ห้า เค ยู มั้งนะครับ งานโอเคเลยอะอลูเบามากนะครับ แต่เอามาจับย้ายใส่เจ้าตัว Viper นะครับ อาร์ หกหนึ่งสี่ ของ Army นะครับ คืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้ากันได้เลยนะครับ บางอย่างนะ <coughs> อย่าง ชุดยิงนะครับ เฟรมเนี่ยกับสไลด์เนี่ยเขาให้ชุดยิงมาด้วยนะครับ แต่ว่า ลูกค้าอยากใส่เป็นชุดยิงเดิมของ Army เพราะว่ามันก็เป็นเหล็กเหมือนกันเนาะ นะครับเหล็กดูดก็ดูดติดนะครับ ทุกตัวเหมือนกันนะครับ แต่เวลาใส่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะต้องเก็บงานนะครับ เพราะมันไปสีกับ มันไปสีกับ นะเฟรมด้วย แล้วก็บีบบีบจนนกฝืดทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ นะครับโครงสูบเนาะ ก็ต้องนะครับเก็บงาน นะครับ ต้องปาดออกหน่อยนะครับเพราะว่าโครงสูบของ Army อ่ะมันใส่ก็ได้ได้ก็จริงนะครับ แต่รูน็อตตรงเนี้ย มันก็จะไม่ตรงกันนะ มันก็จะไม่ตรงกันนะครับ ถ้าไขลึกเกินนะครับ จะไปค้ำ ค้ำกับโครงสูบเนาะ เพราะไขลึกไม่ได้นะครับ ถ้าจะไขให้สุดนะครับ ต้องตัดน็อตออก ต้องตะไบน็อตออก นะ เพราะว่า สไลด์เนี่ยมัน มันยึดกับน็อตได้อยู่แล้ว ไม่ต้องให้ยึดกับโครงนะครับ เพราะว่าน็อตเดิมของโครงสูบอะ มันค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ เนี่ยครับ มันเป็นน็อตใหญ่เนาะ นะครับ แล้วก็กิบมือนะครับ มีช่องว่างแน่นอนถ้าใส่นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ของมารุอิเลยนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ นะส่วนเฟรมนะ นะ แล้วก็ที่แก้นะครับ ก็มี ใส่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ อาจจะต้องแบบว่ากระดาษทรายนะครับ ขัดออกนิดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ เนาะ ก็ต้องขัดเหมือนกันนะครับ ถ้างั้นใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็ เรือนนะครับ hop เดิมของ Army เนี่ย ค่อนข้างที่จะใส่ ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ต้องตะไบแต่งแน่นอนนะครับเพราะมันติดเนาะ อ่าแล้วก็มี แล้วก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่เราต้องแก้นะ นะครับแต่ที่รายละเอียด ที่ทำ หนักใจมากที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นโครงสูบนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเป็นโครงสูบเดิมของมารุอิเลยอ่ะไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ แต่พอเป็นโครงสูบของ Army เนี่ยทุกอย่างมันแทบจะไม่พอดีเลยครับ ก็ระยะนะครับระยะเนี่ยก็ต้องขยับระยะให้มันให้มันพอดี นะครับถ้าไข่เลยเนี่ยหน้ากระดก ถ้าไข่แน่นหลังกระดก นะครับ เพราะนั้นต้องต้องหาวิธีแก้นะครับผมก็แก้ไปเรียบร้อยนะครับก็ไข่ละ ระยะโอเคพอดีนะครับ ไม่เลยไม่ค้ำลื่นนะครับ ก็ ประมาณนี้ ถามส่วนตัวว่าสไลด์กับเฟรมโอเคไหม ผมว่าโอเคนะเบาเลยแล้วก็อ๋อ ท่อนะครับท่อเดิมเป็น เอท นะครับ หกจุดศูนย์สอง นะครับ ก็ธรรมยายาวออกมานะครับก็ลูกค้าจะบอกอยากได้ให้มันสั้นลงนะครับเราก็ตัดออกนะ อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ฮอปอะไรทุกอย่างนะครับเดิม เนาะซีลให้ใหม่แล้วครับ ส่วน ยางบัฟนะครับ เราใช้สามตัวพอนะครับลูกสปริงที่ให้มาเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดในชุดยิงนะครับ สปริง สปริงทุกอย่างนะครับยังเป็นของ Army หมดนะครับเราแค่ย้าย ย้ายนะครับแล้วก็ทำให้มันยิงได้ เนาะ ก็ส่วนของเดิม นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ ส่งกลับไปให้ลูกค้านะครับ นะ ชุดยิง ชุดยิงเราย้ายมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราส่งกลับไปนะครับ อันนี้ เนาะ ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเรามา เริ่มประกอบนะครับ แล้วก็มาลองเทสระบบดูว่า มันจะเหมือนหรือว่ามันจะดีกว่านะครับของ เดิมหรือเปล่านะครับ มารอชมกันเลยครับ ชุดยิงนะครับก็อย่างที่บอก ผมก็ทำการ ปรับแต่งแล้วก็ fitting ให้มัน โอเคกว่าเดิมแล้ว แต่ว่ามันก็ยัง เขาเรียกอะไรอะมันยัง มันยังไม่เต็มร้อย <coughs> โทษโทษครับ มันยังไม่เต็มร้อยสำหรับผมนะ ผมว่า ถ้าเกิดได้นะครับแหนบสามชาย ดีๆ สักตัวหนึ่งผมว่า work เลย ครับ เพราะว่าแหนบเดิม Army ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ แล้วผมดัดแล้วเนี่ย ก็ มันก็นิ่มลงมาระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่นิ่มเท่าที่ควรนะครับ มา เราลองมา ผมต้องยืนนะครับ เพราะว่ามันต้องดูกล้องด้วย มันจะมี เอ่อเขาเรียกอะไรอะปัญหานะครับ grip กับ เฟรมเนี่ย มัน มันจะไม่ค่อยพอดีกันนะครับ แล้วก็ magazine เนี่ยใส่มาชนเฟรม แต่ถามว่ามีผลกับการยิงไหมแทบจะไม่มี อ๋อ แล้วเจออีกปัญหาหนึ่งถ้าเกิดย้ายอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ใส่ชุดยิงของมันดีกว่านะครับ ของ ห้าKU ดีกว่า เนาะ เพราะถ้าเกิดเราเอาชุดยิงอื่นใส่อะถามว่ามันใส่ได้ไหมมันใส่ได้ครับ แต่ระยะการตอกวาล์วมันจะแตกต่างออกไป นะครับ โอเคครับ ทุกอย่างยังเป็นของ Army นะครับ ตื้นผมได้ประมาณนี้เนาะ ความตื้นอะไร set fitting ให้มันตื้นให้มันนิ่มนะครับ ให้มันยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้น ก็ พยายามให้มันได้สุดๆกับชุดยิงเนี้ย มันก็ได้ประมาณนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถูกใจ <laughs> เจ้าของไหมนะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้แจ้งลูกค้าเลยว่า ได้ประมาณไหนเนาะ แต่สำหรับผมผมว่าโอเคแล้วแหละ นะครับ เซฟ ไม่กำลังอ่อนนะครับกำลังอ่อน เนาะ ผมว่ารอบก็มีนิดเดียวนะครับ เนี่ย ส่วนระยะลั่นไกล นะก็ตื้นนะครับ ตื้นเลย สำหรับผมผมก็ว่าโอเคนะ ประมาณเนี้ย แล้วเรามาดูชุดบนครับ ต้องบอกว่ากระบอกนี้นี่สองวันเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องนั่งตะไบนะครับ ทีละนิดนะฮะ เพราะว่าตะไบเยอะเยอะเกิน disconnector ไม่ทำงานแน่นอน ก็พยายามตะไบเก็บงานให้มัน น้อยที่สุดนะครับ อันนี้จะผมตะไบออกเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้มันขูดกับสไลด์นะครับ แล้วก็ให้มัน ใส่ช็อตแล้วมันง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ ความตื้น ครับก็ประมาณนี้ รอบนะครับ โอเคครับ ก็ เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบ เนาะ magazine นะครับ เนี่ยเวลาใส่แล้วมันชนชนกับเฟรมข้างในนะครับ ผมไม่อยากปาดออกนะ เพราะว่ามันเป็นของลูกค้า แต่อันนี้ผมแจ้งลูกค้าไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามา ลอง test ระบบกันเลย แก๊สนะครับที่ผมจะใช้ test เป็นตัวนี้เนาะ ผม test นิดเดียวพอนะครับเพราะเดี๋ยวมัน ต้องไปตั้ง hop ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไม่มี แก๊สนะครับ ผมขอ test นิดเดียวพอนะครับ แก๊สหมดเนาะ ผมขอ test นิดเดียวพอนะครับเพราะว่าแก๊สผมมันค่อนข้างที่จะน้อยละ นะครับเดี๋ยวผมต้องเอาไปตั้ง hop นะครับ แล้วก็ ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าของงานเนียนๆเนาะ ก็ปกติเวลาผมเซตเนี่ยผมจะเอาผ้าเทปแปะไว้ก่อนนะครับกันเวลาเรามัน ล้มหรือว่ามันอะไรไปโดน นะครับเครื่องมืออาจจะเป็นรอย นะครับ ก็ สวยๆเลยนะครับกับงานอลูมิเนียม เบานะครับเบาแน่นอน โอเคครับเดี๋ยวผมไปตั้งฮอปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้าดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
เทสระบบก่อนส่งลูกค้านะครับ งาน ห้า เค ยู เนาะ